ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อ พูดคุยกันในประเด็นป่าชุมชนนะคะ คุณผู้ชมมีคำถามเพิ่มเติมสามารถกดโทรศัพท์สะท้อนความคิดเห็นและนำเสนอได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้มาร่วมรับสายสดๆในรายการด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้กำลังได้รับความรู้เยอะเลยทีเดียวเป็นหลากหลายมุมมอง ที่บางทีเราอาจจะมองข้ามความสำคัญไป เมื่อสักครู่นี้นะคะท่านอธิบดีทางด้านของคุณลุงประยงบอกว่าป่าเนี่ยเป็นทั้งห้องเรียน
ใช่
ก็ได้เป็นสนามเด็กเล่นก็ได้เป็นมหาวิทยาลัยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ ครับ
แล้วยังเป็นหมอได้ด้วยอธิบายมาให้เห็นภาพทีละอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นยังไงคะ
ครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือเราได้เก็บข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีในป่าชุมชนเราเนี่ย มีทั้งสิบสองเดือน
ค่ะ
ไม่ว่ามกรากุมภามีนาแห้งแล้งยังไงก็จะมีของกินทั้งสิบสองเดือนเราจะมีสถิติไว้เลยว่าเดือนไหนจะมีของกินอะไรเราจะมีทั้งสิบสองเดือนนะครับป่าเป็นหมอ
อืม ค่ะ
เราก็เก็บกับข้อมูลกับ ป่าไม้เจ้าหน้าที่ป่าไม้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ ป่าเป็นหมอมีสมุนไพรในป่าชุมชนกับในชุมชนเรามีสองร้อยยี่สิบหกชนิดนะครับ
โอ้โฮค่ะ
ป่าเป็นสนามเด็กเล่นนี่คือไม่ใช่คณะกรรมการป่าชุมชนพูดคือโรงเรียนรุ่งอรุณที่อยู่ในกรุงเทพเขาไปเรียนรู้ที่ในชุมชนเราเขาบอกว่าป่าเป็น เป็นสนามเด็กเล่นของเขาถ้าใครไปทิ้งเศษขยะเศษอะไรเขาพูดว่า ไปทิ้งเศษขยะในป่าชุมชนของเขาได้พวกผมภาคภูมิใจมากเลย
ค่ะ
เขาเห็น ถุงพลาสติกหรือ ขยะมูลฝอยเขาจะเก็บเลยนะครับเราก็ภาคภูมิใจที่เด็กช่วยกันดูแลรักษาตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะนะคะเราได้ประโยชน์จากการที่เรามีป่าชุมชนจากการดูแลทั้งหมดสี่หมู่บ้านด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สิ่งที่เราได้รับอย่างเช่นอะไรบ้างถ้าในแง่ของรายได้แล้วก็การดำรงชีวิตล่ะคะ
แง่รายได้เราได้ผลประโยชน์จากป่านะครับเมื่อเราเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เราได้เก็บกับกรมป่าไม้ ได้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเศษ จาก
อืม
จากพืชผักที่อยู่ในป่าที่ชุมชนได้รับสี่หมู่บ้านนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ป่าสร้างกลุ่มอาชีพทำให้เกิดกลุ่มอาชีพสี่หมู่บ้านนะสิบเก้ากลุ่มอาชีพ
ยังไงคะคุณลุง
ป่าสร้างให้เกิดกลุ่มอาชีพเกิดสร้างได้ยังไงก็คนไปศึกษาดูงานและคนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้เขาก็บอกว่าไม่มีของกินเลยไม่มีของฝากเลยหรือ
อ๋อ
คณะแม่บ้านก็ได้มาประชุมกันแล้วก็ตั้งเป็น กลุ่มอาชีพ สิบเก้ากลุ่มอาชีพแต่ปัจจุบันนี้เราได้ขยายเครือข่ายไปทั้งตำบลมีสามสิบสามกลุ่มอาชีพหรือสามสิบสามแหล่งเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะไปรู้เรียนรู้ใน ป่าชุมชนบ้านห้วยสะพานหรือตำบลหนองโรงต้องไปพักค้างสี่คืนห้าวัน
ถึงจะเรียนรู้ได้หมด <chuckles> ค่ะ
ก็ได้หมดได้ครับ ก็จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเราเพิ่มมากขึ้นนะครับผมคิดว่าเมื่อกี้ผมพูดไปเบื้องต้นว่าหนึ่งล้านสอง
อ๋อ
หนึ่งล้านห้าหมื่น เศษนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ต่ำกับ
ค่ะ
สามสี่ ล้านขึ้นไปรายป่าสร้างรายได้ให้กับชุมชนในตำบลเรา
โอ้โหแสดงว่ามีการเชื่อมโยงไปถึงอาชีพอื่นๆ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงการสร้างงานในอาชีพอื่นๆ
ใช่ครับ ครับ
แล้วเกิดการร่วมมือกันของคนในชุมชน มีกลุ่มอาชีพต่างๆที่เกิดขึ้น นี่เป็นอีกหนึ่งความสามัคคีนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ท่านอธิบดีมองว่าอันนี้เป็นผลที่ทำให้เรารู้สึกประสบความสำเร็จไหมในการที่เราได้ดำเนินงานกับคนในชุมชนที่เราให้เขาได้มีส่วนในการบริหารจัดการเองด้วย
ครับ คือถ้ามองภาพรวมเนี่ยเราจะบอกในอดีตเราบอกว่าชาวบ้านพึงพอใจซึ่งบางทีมันวัดยากมาก
ค่ะ ค่ะ
การที่กรมเองเนี่ยส่งนักวิจัยเข้าไปศึกษาว่าผลประโยชน์ที่เขาได้รับเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ทางตรงอย่าไปมองเพียงแค่ว่าอันนี้ตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่มันคงทั้งทางตรงและทางอ้อม
อืม ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกที่ที่สักครู่ทางคุณลุงประยงพูดเนี่ยนะฮะปีสี่แปด
ค่ะ
เราเคยศึกษาว่าในรอบหนึ่งปีเนี่ยป่าชุมชนของบ้านห้วยสะพานเนี่ยให้ผลผลิตเป็นมูลค่าล้านกว่าบาท
ค่ะ
ทำไมวันนี้มากกว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีความต่อเนื่องหลังจากที่เราเก็บผลผลิตแล้วเนี่ย
ค่ะ
การสร้างอาชีพกิจกรรมต่างๆที่เพิ่มเติมเข้ามาทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีช่องทางมีรายได้ทั้งทางตรงทางอ้อมเนี่ยมากมายตรงนี้สิ่งต่างๆเนี่ยที่ท่านคุณลุงประยงพูดเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่มันเกิดจากเขาได้พบเขาได้สัมผัสเออหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยพวกผมพูดเนี่ยสู้ชาวบ้านพูดไม่ได้
ค่ะ
เพราะเขามีชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันและอนาคตเป็นของเขาพวกเราเนี่ยเพียงแค่เข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้จากเขาเท่านั้นเอง
ค่ะนะคะ
ครับ
ทีนี้เรามีวิธีการแบ่งการบริหารจัดการยังไงคะ ในเมื่อป่าแห่งนี้เราดูแลกันทั้งหมด สี่หมู่บ้านค่ะคุณลุง
เรามีกฎระเบียบ กฎระเบียบเราจะมาตั้งกฎระเบียบร่วมร่วมกันนะครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่ใช่คณะกรรมการไม่ใช่เจ้าที่ป่าไม้เจ้าที่ป่าไม้ไปเป็นสักขีพยานเราจะมาตั้งกฎระเบียบร่วมกันว่าเราจะใช้
ค่ะ
ใช้อย่างไรให้ยั่งยืนให้ป่าเรายั่งยืนนะครับเราจะมีกฎระเบียบร่วมกันนะครับ
อืมค่ะ
ทำให้ป่าเรายั่งยืนให้ป่าเราอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ
ถ้าคนที่อยู่พื้นที่อื่นเนี่ยเขามาใช้ประโยชน์จากป่าในพื้นที่ชุมชนของเราสามารถทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับแล้วเราจะมีป้ายกฎระเบียบรอบป่าเลยนะครับต้องทำตามกฎระเบียบของเรา
อืม ค่ะ
อย่างกับห้ามตัดไม้ทำลายป่าห้ามขุดบึ้งห้ามขุดแย้เราจะมีกฎระเบียบร่วมกันก็ไม่มีคนตัดไม้ทำลายป่าอย่างกับที่ผมพูดไปเมื่อเบื้องต้นว่าตอนนี้ป่าชุมชนบ้านห้วยสะพานสามัคคีไม่ต้องลาดตระเวนก็ไม่มีคนตัดไม้ทำลายป่าแล้วเพราะเขาปลูกป่าในใจคนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้โห พูดง่ายๆว่าใช้ความความรักแล้วก็จิตสำนึกของคนในชุมชนเอง แล้วเขาก็จะมีความหวงแหน แล้วก็รู้สึกว่าที่เนี่ยแหละคือบ้านของเขา
ครับ
ป้องกันการโดนทำลายทุกรูปแบบเลยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะในส่วนของคนรุ่นใหม่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการกับป่าชุมชนแห่งนี้อย่างไรบ้างคะคุณลุง
ครับอย่างกับพวกผมก็สวแล้วผมก็ภาคภูมิใจนะครับ
ค่ะ
ก็มีเด็กและเยาวชนมาสืบสานต่อ
ค่ะ
ผมก็จะถ่ายทอดให้เด็กและเยาวชนรู้ทุกเรื่องนะครับ ทำกิจกรรมเหมือนกับพวกผมเลยเด็กเขาก็จะสืบสานทีนี้เขาสืบสานเนี่ยเขาไม่ได้สืบสานเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเขาก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรม
ค่ะ
สิ่งดีๆในตำบลเราในชุมชนเราเขาก็สืบสานไปด้วยเช่นเช่นรำเยยร้อยพรรษาเต้นกำลำเกลียว วัฒนธรรมเก่าๆเขาก็จะสืบสานด้วย
ค่ะ
นะครับที่ที่สำคัญก็คือเขาสามารถเป็นมัคคุเทศก์น้อยได้
อ๋อ
ผมไม่อยู่เนี่ยเขาสามารถมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คนศึกษาดูงานได้เราภาคภูมิใจมากที่เราได้เด็กและเยาวชนมาสืบสานต่อนะครับ
โอ้โหนะคะ เห็นภาพคุณลุงพูดนี่เห็นภาพชัดเจนเลย ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่มีประโยชน์อย่างมาก คนในชุมชนก็ได้
ครับ
หรือคนต่างถิ่นจะเอาไปดูเป็นแบบอย่างก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ครับ
นะคะ ทีนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปในการพัฒนาต่อค่ะท่านอธิบดีคะ สมมุติว่าคนในชุมชนตอนนี้เขามีความรักความผูกพันกันดีในป่าของชุมชนตัวเองละ
ครับ
แต่เราจะทำอย่างไรให้ป่าชุมชนแต่ละชุมชนนั้นเชื่อมโยงโครงข่ายต่างๆมาถึงกันได้คะ
ครับเดี๋ยวสักครู่ผมขอย้อนกลับไปที่ท่านคุณลุงพูดนิดหนึ่งก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
จะเห็นว่ารูปแบบในการบริหารจัดการเนี่ยมันเป็นเรื่องของสังคมวัฒนธรรมท่านเองท่านบอกท่านเป็นสวและก็คือระดับผู้ใหญ่สูงวัยวันนี้กรรมการหมู่บ้านคนเป็นคนรุ่นกลางๆนะครับในการบริหารจัดการเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่เยาวชนเนี่ยเพียงแค่มาเป็นมัคคุเทศก์ตามที่ท่านคุณลุงว่านะครับ เยาวชนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกของเครือข่ายป่าชุมชนด้วยฉะนั้นรูปแบบเนี่ยเรามีการถ่ายทอดระหว่างตั้งแต่คนรุ่นเก่าคนปัจจุบันและคนในอนาคตนี่คือสิ่งสำคัญนอกจากนี้วันนี้สิ่งที่กรมพยายามเชื่อมก็คือเราตั้งวันนี้คุณลุงบังเอิญเนี่ยท่านเป็นประธานป่าชุมชนเครือข่ายป่าชุมชนของจังหวัดกาญจนบุรีเอ่อเราพยายามให้เขาแต่ละเครือข่ายเนี่ยระหว่างอำเภอต่ออำเภอจังหวัดต่อจังหวัดเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันมีการเราทุกปีหนึ่งเราก็จะมีเชิญในแต่ละภาคเนี่ยผู้แทนเครือข่ายป่าชุมชนเนี่ยมาปรึกษาหารือกันดังนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือว่าเมื่อชาวบ้านได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มมีการจับกลุ่มรวมกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นต่อไปในอนาคตเนี่ยพื้นป่าที่ชุมชนละห้าร้อยไร่พันไร่ สองพัน ไร่เนี่ยมันจะถูกเชื่อมกันไปเป็นใหญ่ๆเกิดขึ้น
อืม
ตรงนี้จะเป็นภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ค่ะ
สิ่งสำคัญวันนี้การที่กรมป่าไม้ดำเนินการเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่รัฐก็คือกรมป่าไม้ภาคประชาชนก็คือชุมชนวันนี้เรายังมีภาคประชาสังคมอีกหลายๆส่วนเข้ามาในห้าปีที่ผ่านมาเองเนี่ยภาคเอกชนที่เป็นหลักหน่วยงานคือคือบริษัทผลิตไฟฟ้า
ค่ะ
ราชบุรีโฮลดิ้งเนี่ยนะฮะก็ได้เข้ามาสนับสนุนงบประมาณรวมทั้งบุคลากรวันนี้เนี่ยบุคลากรของไฟฟ้าราชบุรีเนี่ยนะฮะทำงานจนกระทั่งบางทีผมเข้าไปผมนึกว่าเจ้าที่ป่าไม้
ค่ะ
แต่ปรากฏเป็นคนของภาคเอกชนซึ่งตรงนี้เองก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เห็นมิติว่าวันนี้การทำงานของเราเนี่ยเราไม่คำนึงถึงเพียงแต่รัฐเราคำนึงถึงรัฐและประชาสังคมไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งการทำงานของท้องถิ่น
ค่ะ อืม
เป็นหลักซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะเชื่อมท้องถิ่นอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ค่ะนะคะ น่าสนใจทีเดียวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามเพิ่มเติมสามารถที่จะกดโทรศัพท์ไปถามได้หมายเลข call center นะคะ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ กดสามนะคะ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ กดสาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากทางกรมป่าไม้ด้วย วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านค่ะ ท่านอธิบดีกรมป่าไม้นะคะ คุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์และคุณยงประยงนะคะ แก้วประดิษฐ์ประธานป่าชุมชนบ้านห้วยสะพานสามัคคี จังหวัดกาญจนบุรีขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ ป่าอยู่ได้สมบูรณ์ได้นะคะ เพราะความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนนะคะ ทั้งหมดนี้คือรายการถอดสลักข่าวค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสองท่าน และเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ